ประสบการณ์สุดระห่ำหนึ่งคืนในกรุงเทพ นักเดินทางหนุ่มชาวนอร์เวย์บรรยายถึงประสบการณ์ที่เขาเรียกว่า บ้าคลั่ง และไม่เคยเห็นมาก่อนในกรุงเทพตั้งแต่คืนแรกที่มาถึง โดยเน้นถึงความแตกต่างที่น่าประหลาดใจของเมือง เขาได้ไปย่านสถานบันเทิงยามค่ำคืน ที่ถนนที่เต็มไปด้วยผู้คน เขาถูกพาไปยังถนนที่เต็มไปด้วยผู้หญิงที่รุมจับและพยายามลาก พวกเขาเข้าไปในสถานบันเทิง เห็น ladyboys และการแสดงที่เขาเรียกว่า ปิงปองโชว์ ขณะเดินชมไปตามถนนนั้น ก็มีคนเสนอขายกำไลที่พิมพ์ข้อความที่หยาบคายมาก แต่เขาไม่สนใจที่จะซื้อมา เขาเล่าถึงการนั่งมอเตอร์ไซค์ที่คนขับไม่สนใจว่าเขาจะอยู่หรือตาย โดยมีการขับรถเร็ว ฝ่าไฟแดง และขับซิกแซกผ่านการจราจร รวมถึงแทรกกลางระหว่างรถยนต์ มันน่ากลัวมาก มากไปกว่านั้น ทุกครั้งที่คนขับมอเตอร์ไซค์จอดรถที่ไฟแดง เขาจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูวิดีโอ YouTube ทันที แต่พวกเขาก็สนุกมากกับการผจญภัยบนรถตุกๆ พวกเขาไปตลาดขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยผู้คน และมีคนตะโกนเรียกความสนใจ เพื่อขายอาหารและสินค้าต่างๆ ตลอดเวลา ความพยายามที่จะหาอาหารราคาถูก เขาพยายามเดินออกจากย่านที่แพง แต่ก็ทำไม่สำเร็จ เขากล่าวว่ามีอาหารริมทางที่ราคาถูกมาก แต่มีข้อเสียคือ ถนนมีกลิ่นเหม็นเหมือน ฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่กลิ่นมันแย่ กรุงเทพเป็นเมืองใหญ่ที่ไร้ขีดจำกัด ตอนที่มาถึงเมื่อมองลงมาจากเครื่องบินตอนขาลง เมืองดูใหญ่โตและไม่มีที่สิ้นสุด เขามองไม่เห็นว่าเมืองนี้จะไปสุดที่ไหน เขาเคยคิดว่ากรุงเทพอาจจะยากจน แต่เขาแปลกใจที่เห็นย่านที่ร่ำรวยมาก มีโรงแรมและห้างสรรพสินค้าหรูหราสวยงาม เช่น Central World ซึ่งมีราคาเหมือนอยู่นอร์เวย์ เขาให้ความเห็นว่ากรุงเทพเป็นสถานที่ที่คุณสามารถเป็นและทำอะไรก็ได้ที่คุณต้องการ และนั่นคือเหตุผลที่เขากล้าถอดเสื้อในร้านกาแฟด้วยซ้ำ